เบิ่งดู
ถ้าเขาอัดชั้นแล้ว ถ้าเขาอัดชั้นแล้ว ดู ดู ดูขี้ไข่ขาง
อุ้ย ขี้ไข่ขาง
ดูขี้ไข่ขาง เต็มเลย อ้อมเลยตัวนี้ ปะทุกขึ้น ดู ดูแม่
เยอะมาก แม่ เยอะมาก
ป๊าดขาวเต็มเลย
มาที่นี่ เขาเฮ็ดอันเขาเฮ็ดยุ้งอัดไว้เลยเด้
ตัวนี้ได้เป็นถ้วย อัดปากไว้พร้อม
เขาเฮ็ดยุ้งอัดไว้เลยเด้อนี่เด้อ
อัดปากไว้พร้อม
แล้วก็มีสั้นพร้อม
ถ้ามันอยู่แล้วที่เฮาบ่ปกก็ได้ ปล่อยเลยก็ได้มันค่อยเห็น
เฮาบ่ต้องปก
บ่ปกก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเขาอยู่แล้ว
โอ้ โอ้ นี่เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ
บางคนเขาก็บ่ปก บางคนเขาก็บ่ปิด
เฮาลองบ่ปก เขาปล่อยไว้ ลองเด้อ สิปล่อยไว้เด้อ อันนี้เด้อ แต่ว่าการเลี้ยงมดนี่ต้องให้อาหารมันอุดมสมบูรณ์เด้อ ถ้าอาหารบ่อุดมสมบูรณ์นี่สิเฮ็ดสั้นไว้ปานใดมันก็ต่อโตกันหนีได้เด้อ
เห็นบ่ มันต่อโต
มันต่อโตกันหนีเลยเด้อ เพราะฉะนั้นอาหารต้องอุดมสมบูรณ์อยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันสิพยายามไปหาอาหาร
หาอาหาร
เพราะฉะนั้นต้องเอาวางไว้ให้มันกินให้มันอุดมสมบูรณ์
เขาไปหาอาหาร
อย่าให้มันขาดน้ำขาดอาหารเด็ดขาด เพราะฉะนั้นมันสิต่อโตกันหนีหมดเลยภายในคืนเดียว
คืนเดียวออกหมดเลยล่ะ
ภายในคืนเดียวหนีเลย อันนี้หนีบ่ได้เพราะว่ามีน้ำ มีน้ำมีอาหารสมบูรณ์